อันนี้แม่ อะไรวิว อันนี้แม่อนุญาต
อืมเดี๋ยวพ่อจับไหม
แม่หนูอนุญาตเหมือนกันแต่แม่หนูอย่าไปดึก แม่มึงพูดว่าอย่าขี่บ่อยไม่ขี่รถ
เขาแข่งกันกินยังอื่นวะ
เออที่กูขึ้นไปเมื่อกี้
อืม
ที่พรใส่เสื้อแม่สีขาวอ่ะ
นี่เด้อนี่เด้อ
แล้วใครให้หนูใส่ล่ะ อ้วนกับอ้วน
น่ะไอ้บอกอ้วนกับอ้วนแล้ววะ
กินแข่งกันครับวันนี้เราจะมา
ใครใครอยากชนะเลิศครับวันนี้
อันนี้ลูกครับนี่ก็ลูกครับอันนี้แม่ครับโอ้โหเป็นไงครับ
ไปแล้วไม่ใช่หรอ
อื
ไปก่อน
ม
ไม่ไป
อืม
จะได้คอนเทนต์
โอ้โห ตอนนี้ครับ
คอนเทนต์เยอะแยะเลยจ้ะแบบนี้เลย
โอ้ย ตอนนี้แล้วก็ไปยืนนะยืนแข่งกันดูนะ นี่โอ้โห
นี่คือจอมยุทธ
ข้าคือจอมยุทธเด้ แต่ ดูครับขนาดกระติกยังเล็กไปเลยครับพี่น้อง กระติกยังเล็กไปเลยครับปู เผ็ดครับทั้งเผ็ดทั้งอร่อยครับ เผ็ดมากครับ ว้าว สุดยอด
กูดังทั่วโลกแค่นี้
เออดังอีหลีแล้วเนาะน้องเขาดัง
เป็นผู้จัดการเลยวะ
บักดำได้เห็นน่ะ
อ้วนเหลือสองคนแล้วครับ
เออ สู้ครับสู้ครับดูครับสู้ครับ นี่ครับโอ้โห ดูครับ เต็มหม้อนะครับเต็มถ้วยนะครับ อันนี้หมดแล้วครับอ้วนหมดไปแล้วครับ อันนี้ชนะไปแล้วครับ
น้ำคอมึงบอก
เอาเลยครับต่อนะครับ ต่อด้วยต้มปลาทีนี้ครับ
นี่เด้อมาขายคอนถุงคอนเทนต์อย่างนี้เด้อ
หยิบกุญแจให้แม่
ถือใจให้กี่เหล่าแน่
เอาสิใครว่าเอาสิเอาเลย